โอ้เก้าได้พ้นเว้ยเก้า มาที่สิบเอ็ดดอกแล้วเก้าเก้าได้เอ้ยย่อเว้ย เอาแล้วพี่น้อง ครับก็มาถึง พะโต๊ะแล้วนะครับ ผมน่าจะจะแวะเข้าไปที่โรงเรียนสักหน่อยนะครับ มีเพื่อนอยู่ที่นี่ เดี๋ยวไปหาเพื่อนสักหน่อย ครับมาเจอเพื่อนเก่านะครับเนี่ย <laughs> นี่หวัดดี เนี่ยพวกพวกเจ็ด <laughs> นี่นี่งงงงงง สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมก็ มาดูการแข่งขันไก่แจ้ ที่อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพรนี่นะครับวันนี้เป็นรายการการกุศล มอบเงินให้กับโรงพยาบาลพะโต๊ะนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าคลิปนี้จะมีเฮกันอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เจ้าของช่องก็มาด้วยนะครับ <laughs> พี่น้องก็มาไว้วันนี้ <laughs> ยกปรือไม่ยกแล้วเพิ่งยกยกยก ปั๊บปั๊บเอายกลูกยกปรือไม่ยกแล้วไม่ยกไม่ค้าน ไก่แจ้ไก่ไก่แจ้ไปไปแล้วไก่แจ้แข่งขัน วันนี้เป็นรายการใหญ่เขาเอาไก่ มาแม็กเจ้าคุณลูกคอบอย แหมนั่น
ใครคือแม็กออสตา
ฮะ
ใครคือแม็กออสตาเสียงไม่มีเสียง
<laughs> เสียงไม่มีแล้วเสียงไม่มีซะแล้วนะครับ
วันนี้รายการกุศลครับ เอ่อ มอบเงินให้พะโต๊ะกับหน่วย เอ่อกับโรงพยาบาลกับหน่วยกู้ภัยของ ของพะโต๊ะฮะ โดยมีผมแล้วก็มีน้องขุนมีเต้ยมีเก๋หลังสวนเป็นผู้จัดครับ อ่ะโฆษณา
รายได้มอบให้โรงพยาบาลพะโต๊ะอุปกรณ์ทางการแพทย์
เออใช่
ไม่ไม่เข้าไป
ไหนหยอรายได้ หักค่าใช้จ่ายมอบให้โรงพยาบาลโรงพยาบาลพะโต๊ะจัด ซื้ออุปกรณ์การแพทย์และหน่วยกู้ภัยครับ รางวัลตามมาตรฐานของสมาพันธ์
ครับ
ค่าสมัครสามร้อยรางวัลที่หนึ่ง สอง สองพัน รางวัลที่สอง พันห้า รางวัลที่สาม หนึ่งพันสองร้อยบาท สี่ถึงรางวัลสุดท้ายแปดร้อยบาทครับ ขอบพระคุณครับ
บรรยากาศที่นี่ กับต้นไม้ใหญ่ ร่ม ครึ้มเลยนะนู่นสนามไก่ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับพะโต๊ะที่นี่อร่อยไว้น้องบ่าวเราโอ้ยโอ้ยจริงๆไว้น้องตัดผม <laughs> เอามา
มาไกลครับมาไกลสาม
ตัวเก่งเบเนี่ย
สามสิบกว่ากิโลครับ
สามสิบกว่ากิโลนะครับขอบคุณมากนะครับรายการการกุศลนี่ อย่าไว้ อร่อยไว้พี่น้องเอ้ย มา เจมๆทั้งนั้นนะครับเนี่ย นี่รุ่นราวคราวเดียวกับผมทั้งนั้นเนี่ย <laughs> ยังวัยรุ่น <laughs> หัวเราะถูกใจเลยว่ะป้า เดี๋ยวขึ้นสังเวียนก็รู้นะครับว่าตัวเก่งหรือตัวเก่ง นะ ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปเปิดเพลงไก่แจ้เขาฟังหน่อยเนี่ย ป้ายก็ชัดดีนะครับเนี่ย ไอ้ยามาอีกตัวแล้วเว้ยไอ้ยาเว้ยปั๊บ ไอ้ยาโชว์เลยเว้ยพี่น้อง ทีมงานเจ้าลอยมาทางวัดดีครับวะ นี่ขาเรือขานกมาขาไก่กันเนี่ยนะครับพักพวกแล้วครับ นี่นะครับพักพวกทั้งนั้นเลย
สวัสดีครับ
น้องสองนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่เห็นไหม เจ้าของช่องก็จะให้อุ้มไก่ไม่อุ้มเว้ยงานนี้แต่ว่าพักพวกอุ้มมาเนี่ยนะครับเอ้เดี๋ยวนะ อยู่โลกไอ้ยา รอยเว้ยกลองไม่ได้เว้ยเจ้ากล้องถูกใจเลยเจ้ากล้องถูกใจเลยอ่านี่ก็เอามาเกาะแขนเนี่ย ไอ้ยา มาแล้วพี่น้องคนถามหาสามแปด ครับ พักพวกทั้งนั้นนะครับเนี่ยช่วงนี้หยิบเบอร์นะครับเนี่ย นี่ทีมงานดาราไก่แจ้ <laughs> สวัสดีครับก็จะเห็นอยู่ในคลิปอยู่นะครับแล้วก็นุ่นปั๊บยกลูกยกก็ถ่ายกันทั่วๆกันนะครับเนี่ย เอาใส่เสื้ออะไรนี่นะครับ ครับ ไม่นานแล้วล่ะครับเนี่ยไก่ขึ้น ไก่ขึ้นคอนแล้ว ลงสนามแล้วล่ะครับนี่ทีมงานของเจ้าของช่อง <laughs> เอาลงตัวตัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
พระรักพระรัก
พระรักนะ
พระรักตัวถ้วยผู้ว่าที่สามสองถ้วยสอง
ถ้วยผู้อ๋อครับ เดี๋ยวรู้ว่าถ้วยผู้หวาไม่ผู้หวา บางทีมันก็ขันบางทีก็ไม่ขันนะครับแต่น้องสองนี่น่ารักเห็นกันอยู่ในทุกสนามนะครับเนี่ยให้เห็นกันชัดๆอย่างนี้เลยเฮ้ยอย่าว่าลูกปัดนะครับดาราไก่แจ้ร้อยเลยพี่น้องเอ้ยนี่ให้เห็นกันเบาผมนะนี่ <laughs> เดี๋ยวรู้กันไม่กัน <laughs> ร้อยตั้งปีพี่น้อง <laughs> บรรยากาศสวยเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ไอ้ย่าเปิดทันทีเว้ย ห่อผ้าไว้ทางวันโน้เลยนะเป็นไรเรื่องครับ ออกกันมาแล้วนะเนี่ย เอาละพี่น้อง หยิบเบอร์หลักนะครับเนี่ย เอาเลยเว้ยหยิบหลักแล้วนะครับหมายเลขสามคู่ที่สามนะครับเนี่ยไอ้ย่าตื่นเต้นกำกับการแสดงโดยแม็กออสตาเอาละครับ เอาเลยเว้ยพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วนะครับ เร็วข้าวหลักนี้แล้วครับ เอาเร็วลูก หมายเลขเท่าไหร่ครับเนี่ย หมายเลขเท่าไหร่ อ่าห้าสิบหกนะครับเจ้านี้ห้าสิบหก นี่นะครับ ห้าสิบหก ตอบขาได้แต่ห้ามต่อมือนะครับห้าสิบหกนู่น เอาเลยเว้ย ปั๊บไม่ปั๊บล่ะ ปั๊บไม่ปั๊บล่ะ อ่าปั๊บไม่ปั๊บ ยังนิ่งอยู่นะครับ มาสองเลยเหรอ นี่ อายาเขาขอสามนะครับเนี่ย มาดู นะครับ เป็นไง หมายเลขเท่าไหร่ครับ สี่เจ็ดนะเอาสี่เจ็ด โอ้ย มัน ทำท่าดีอยู่นะครับเนี่ย ต้องเรียกแล้วครับเนี่ยน้องต้องเรียกแล้ว หมายเลขสี่เจ็ดงูเหลือม ตัวเบ้อเร่อเลย นี่เห็นเนี่ย มันดูเจ้าอยู่นะครับแต่ไม่เปิดยังไม่เปิดยุ่งแล้วครับเนี่ย เอาแล้ววะเออยกแล้วใช่ไหมโทใจแล้วถ้ายกอะ ไอ้ยาซ้ำเลยเว้ย ปั๊บอย่าคันนะใช่ไหม ห้ามเปิดคันกันไล่เรื่องจริงวะป้า เอาละครับนะเดี๋ยวไปดู แต่ไรนี่ของน้องชายผมอีกท่านแล้วครับเนี่ยตบตูดปั๊บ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 อ่าโอเค โอ้หกเก้านะครับอยู่ข้างต้นไม้เลยไอ้ชุบชุบเลยเว้ย ชุบชุบเลยเว้ย อย่าเร็วจริงวะหน้าตรงกลางพี่น้องตาไกลไม่คัน ชุบชุบเลยนี่ ชุบชุบเลยนี่ น้องชายผมอีกท่านแล้วครับเนี่ยว่าจังวะ เฮ้ยว่าจังวะเออเออยกตายกตายกตาโลเออยกตี ยกให้เจ้าบ่ายใจเดียว เหนื่อยเลยเว้ย เหนื่อยเลยเว้ย เออเร็วจังวะ เออ มันงงงงอยู่กันเลยพี่น้องนะครับ ไม่คันเลยพี่น้องหมดกันเรียบร้อยเรียบร้อยนี่ นี่ของพ่อพวกผมเองเนี่ย เอาเจ็ดสามเหรอ โอ้เรียกโอนเลยนะไอ้ยะโอ้โรยเว้ย น่ารักเลยครับ แม่เฮ้ยว่าไงวะ ไม่เลยเลยอย่างนี้ เออเออเออ เอออย่าบัดกัน นี่ถ่ายพี่น้องไก่แจ้ บบไอ้ยาคันจริงเว้ยวะป้า โอ้ไอ้ยาเว้ยอะไรนั้น อะไรนั้นโอ้โหรอยเว้ย โอ้ยาเจ็ดสิบเอ็ดเว้ย ไอ้ยาเว้ยรอยเว้ยน้องชายบอกไอ้ยาได้กี่ดอกเนาะ ห้าดอกไอ้ยาไม่เผื่อเปืนเลยเว้ยรอยเว้ยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ไอ้ยาเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเนี่ยใต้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 พี่ดิบพี่ดิบกับพี่น้อง เดี๋ยวยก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 ใต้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 โอ้ยคัน โอ้ใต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 ้ ยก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 ไม่ยกแล้วพี่น้องพี่ดิบยกไม่ยกเนี่ย โอ้โหยกจะยกเลยครับเนี่ยมันมองอยู่นะครับเนี่ย ไอ้ยา โอ้โห ไอ้ยาพี่น้องยกจริงวะ โอ้โห ไอ้ยากี่ดอกสามดอกไอ้ยา นั่นไง เอา โอ้โหนี่ก็เสียงดังลั่นเลยอะไรนี่ หกหกอ่ะ โอ้ยมันฟังอยู่นะครับเนี่ย นิดเดียวนะไอ้ยาหกสิบห้า ร้อยเลยพี่น้อง โอ้โห หันดูอยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวเอาไปดูทางด้านโน้นหน่อยนะครับ เร็วๆแหม มาเร็วที่หยิบเลยมารอดผู้ฆ่าติดไว้ตรงนั้น เอาเร็วมาบ๊บบ๊บไม่บ๊บอมลูกด้วยบ๊บไม่บ๊บ <laughs> ยิ้มเลยยิ้มเลย บ๊บบ๊บไม่บ๊บ ไม่บ๊บเว้ยโหลนุ่ยแล้วโหลกะไรนะ <laughs> หมายเลขเท่าไหร่ครับเนี่ย สามสิบนะครับโอ้น่ารักนี่นะครับเจ้าของหมายเลขสามสิบ ยังคันอยู่พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมายังไง ตบโอ้แม่ตบกลางข้าเสี้ยวยิงไว้ตบโคกันนั้นพอได้แขนแล้ว เออ เออเสียงวะ ดาราไก่แจ้สุภาพ อันนี้เห็นอยู่ในคลิปนะครับ ดาวนะครับ ดาวดาวยกกันนะครับ ถ้าดาวยอนี่อีกเรื่องเลย <laughs> เออเอาแล้วเว้ยดาวเว้ย ชุดตัวนี้ชื่อดาวนะครับเอ้ยอย่าโทษใจอะโทษใจอะไรเนี่ยยี่สิบสองอ่ะ อ่ะอ่ะยี่สิบสองเนี่ยครับ โหดรอเลยพี่น้อง ดาวยี่สิบสองตัวหลังนะครับ น่าสงสารเจ้าเว้ยพี่น้อง ไอ้ยาเว้ย เอา <laughs> ได้ยินเฮาเฮาเลยเว้ย <laughs> ได้ยินเฮาเฮาเลยเว้ย เอาโนโนมันยกคอไอ้ยา ขันแบบไม่มีปีมีคลุยเลยนะครับไอ้ดาวเนี่ย โอ้ยยอหมดกันพี่น้อง <laughs> เอาเรา เอากระไดโก้โก้เลย มาแปลกพี่น้องเก้าเก้าครับ เออมาแปลว่าทีมนี้ช่องเว้ยได้พ้นเว้ย โอ้ยา โอ้ยาสุดยอดสุดยอดครับ ไอ้ปั๊บปืนกลว่าไง ปั๊บปืนกลนะครับข้าวยังฉุนอยู่พี่น้องเร็ว ปั๊บเอาปั๊บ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 ปืนกลนะครับเนี่ยโอ้สิบสามนะเอาเลยเว้ยหนิงอยู่หนิงอยู่พี่น้องเออเออหมดคันเรียบร้อยปั๊บปืนกล <laughs> น้องชาย
หนึ่งครับ
เอานึ่งแล้วนู้ โอ้นึ่งซองแล้วนะ เอาเลยเว้ยบ๊บบ๊บบ๊บ บ๊บไม่บ๊บ เออบ๊บบ๊บอย่าเว้ยเอาฉุนละพี่น้อง ฉุนละ ฉุนละไก่ยังนิ่งยังคันอยู่พี่น้อง สีมานะน้องสีมา ปั๊บปั๊บปั๊บ ไอ้ที่ตับเรือโตพี่น้อง ผมก็ไม่ช่วยเว้ย โอ้ นะครับหมดคัน เรียบร้อย เรียบร้อย นะครับพี่ไม่พี่ไม่ว่าเบาๆ โอ้พอได้เหนื่อยเว้ย พี่น้องเอ้ย นั่นแหละไม่ไม่เลยเลยหกเออ เอาเจ็ดนะเจ็ดโอ้น้องคันเร็วคันเร็วโอ้น้องน้องเออครับครับครับ
พี่แม่ครับพี่แม่
เออพี่ก็ได้พี่แม่เวอนะโอ้ย ไก่เรียปีเลยนะ อีดอเออนั่น
เออต้องกรรมการช่วยช่วย
ไอ้ยาช่วยเว้ยเออคันดีดี
ที่นี่ ที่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 
ไอ้ยาหมดกันไอ้ยาบาดรัวเลยพี่น้องไอ้ยาเว้ยไอ้อย่างดีอย่างดีจังวะปลอบใจตัวเองนั้น ปลอบใจตัวเองว่าอย่างดีวะประเภทนั่งดูแล้วกินของไปด้วยก็มีนะครับเนี่ย ยกเว้ย เฮ้ยเออไม่เหล็กเท่าไรนั้น
ยี่สิบครับผม
เออ
อาทิตย์ยก
ยี่สิบเออ
ครับผม
โอ้กับผมนะ
ยกยก
ยกโอ้ชื่ออะไรไม่รู้อาทิตย์แล้ว
อาทิตย์ยก
น่าสงสารพี่น้อง เออ
ยกมาเร็วเร็ว
ดอกดิ เอาสักดอกดิอย่าให้เสียชื่อเจ้า ไม่ทัน ปั๊บ ปั๊บน่าสงสารพี่น้องเอ้ยไก่คันแล้วไก่คันแล้ว ไก่คันแล้ว ไก่คันให้ดูดิหมดคันไอ้ย่าไม่ถ้าไม่หมดคันเราสิบดอกไปเดียวไอ้ย่าสิบว่านะคันคันเผือนนั่นนะ คันคันเผือน ไม่ทัน เอาเลยเว้ย ไอ้ยาโอ้ยยาตายยาชิบหายเนี่ยปั๊บปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยเอาสตาร์นะครับ ไอ้ไก่มันสนใจอยู่นะครับโอ้ยยาไม่ปีไม่มีปีไม่คุยเลยเนี่ย
เร็วเร็ว
ไอ้ยาเว้ย
เร็ว เร็วเร็ว
ยา
เร็วเร็วเร็ว
ดาวนะครับ ชื่อเต็มดาวโอ้ยยอเว้ยชื่อเต็มดาวยอเนี่ย เอ้ โอ้หมดกันไอ้ยาได้ของได้ของไอ้ยาเอาเรื่องนี้ ไอ้ยกแล้ว น่ารักก็น่าเหนื่อยแล้วเว้ยนี่นิ่มนวล ไอ้ยา ยืน ไม่ลักก็เสือกับคาดเลยไอ้ยาเว้ย อะไรที่วะเอาลุ ไอ้ยาลุ้นจังเนี่ย มันดูอยู่นะครับ <laughs> สายคนลาวรอเจ้าเลยพี่น้อง ไอ้แต่เจ้ายังยิ้มไหวเลยยังยิ้มไหมยังยิ้มหวานไหมอ่าเป็นว่าเมียอนุญาตให้มาแข่งไก่ <laughs> ทำไมอนุญาตโกรธกับ เออไอ้อะไรก็ เอาสักดอกเดียวครึ่งดอกก็เอาเลยมั้งวันนี้ <laughs> อาการปันนี้แลไม่ค่อยช่วยโรพาแล้ว ก็เรื่อยหลาวงานนู้นไปเลยที่ไอ้เลขยี่สิบสามเป็นตัวเป้าอยู่นะครับทางด้านนู้นเนี่ยผมไม่ได้ไปดู แต่อันนี้มาที่ สิบเอ็ดดอกแล้ว แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งขันนะครับ ก็น่าจะติดอยู่ในระดับต้นๆอยากจะเบาเลยพี่น้องเหนื่อย ไปแล้วไปแล้วไปไม่เอาเลยวะเรื่องว่าไม่เอาคนก็ไม่เอากัน <laughs> ไปโน่นเลยพี่น้อง น่าสงสาร เออ ชุดทีมงานก็มานั่งคอย คนเชียร์ไก่แจ้ <laughs> เชียร์นังหนานะครับ หมายเลขเท่าไหร่เนี่ย โอ้ดอกมีอยู่นะ บ๊บบ๊บไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา ลุ้นไอ้ยาเว้ยได้พ้นเว้ยอีดอกวะข้อวะ โอ้โหเว้ย เฮ้ยเฮ้ยว่าจังวะ เออเออโอ้โหมาเว้ยสามแล้วเว้ย มีสิทธิ์นะครับ โอ้โหเว้ยแม่เฮ้ย
อ่าใส่
อายา ตายแล้วอ่าตายแล้วเอ้ยเอ้ยหมดกันสามดอกสามดอกเต่าเจ้าโค้งคุยโมจริงเว้ย มาแล้วเว้ยนี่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  โอ้เก้าได้พ้นเว้ยเก้า มาที่สิบเอ็ดดอกแล้วเก้าเก้าได้เอ้ยย่อเว้ย เอาแล้วพี่น้องหมายเลขยี่สิบสามนะครับ หมายเลขยี่สิบสามตัวหน้านี่ โอ้โห โป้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  ฝีมือเลยนะเนี่ย เปิดแล้วครับโอ้โหเปิดแล้ว เบบไม่เบบ เบบไม่เบบ โอ้โหเปิดอีกแล้วครับ สิบสี่ดอกเข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้ร้ายนะครับ โอ้โหเว้ยโอ้โหเว้ย นี่คือทีมงานเชียร์นะครับ ยี่โอ้วัดขั้นอายาได้ผลเลยครับเนี่ยหมายเลขยี่สามน่าจะมาระดับต้นๆแล้วนะครับเนี่ยโอ้ยยอดทีมงานนี่โอ้ยเว้ยนอนนี่นี่นี่น้องน้องชายผมเนี่ยเอ่อทำไมเชียร์เกลเกลด้วยลูก
เป็นเป็นนิสัยมันครับ
นี่อยู่
กระตุ้นมันครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่ละนองครับ
อ่าแถวไหนเอ่ย
อยู่ท่าฉางครับ
โอ้น้องชื่ออะไรเนี่ย
เกมครับ
เจมส์นะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวไก่พี่เอาเลยนะ ถ้วยเอาไปแล้วกันไก่พี่ขอโอ้ยอย่าเกลเกลเกลเลยเว้ย เดี๋ยวไปดูนะครับหมายเลขยี่สิบสาม เป็นอันว่าตกลงว่าถ้วยรางวัลเอาไปแล้วไก่ไม้ผมนะครับ <laughs> เท่าใจเลยแกไม่ออกเลยไม่พื้ไม่พื้ไปเอาถ้วยตาเดี๋ยวแกเอง แกไม่ออกนะครับเนี่ย หายมือสั้นหมดเลยว่าบอกป้าเว้ยคันรอยเว้ย ครับบรรยากาศหลังการแข่งขันนะครับที่สนามพะโต๊ะ นะครับ
ว่างไป เอาแต่ ทางเบมอสจะยื่นไว้อะไรครับแล้วคนที่ไม่ได้หลักความนิ่ง
นะครับอย่าลืมครับวันนี้
น้อง
น้องน้องครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
ไว้อะไร นาเลยสนามได้แข่งกันช่วยเรื่อง เล่นไปเลยครับ